โอเคครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชคิวนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการ push up ที่ถูกต้องหรือว่าเป็น perfect push up เลย วันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้กันว่าการ push up แต่ละมุมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และแต่ละมุมเนี่ยได้กล้ามเนื้อมัดไหนเป็นหลัก อย่างเช่น ต้องการเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกต้องอยู่ที่มุมไหน ต้องการเล่นกล้ามเนื้อต้นแขนต้องอยู่ที่มุมไหนเป็นต้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีการฝึกแบบไหนกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยครับ
Forget what they doing, keep on doing.
โอเคครับ หลักๆ ท่า push up ที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็มีมุมในการฝึกแตกต่างกันไปในหลายๆ รูปแบบนะครับ ตั้งแต่มุม 90 องศา มุม 45 องศา และมุมประมาณ 25 องศา ก็คือแขนแนบลำตัวนั่นเองนะครับ แต่ละมุมในการทำงานของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเดี๋ยวมุมแรกที่เราจะมาดูกันก็คือจะมุมในส่วนของมุม 90 องศานะครับ มุม 90 องศาเนี่ยเป็นมุมที่ร่างกายเราเนี่ยใช้กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยถือว่า ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับ มันจะไปเน้นในส่วนของกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ ซึ่งหัวไหล่จะมารับภาระในมุมนี้มาก ซึ่ง ถ้าอยู่ในมุม 90 องศาเนี่ย กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ย มันเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก พอเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวไหล่จะเกิดการบาดเจ็บได้ เพราะว่าการออกกำลังกายท่า push up ในการใช้ body weight เนี่ย ใช้น้ำหนักตัวเราทั้งตัวนะครับ จะทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ซึ่งมันมีมัดที่เล็กอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะบาดเจ็บได้ง่ายเลยนะครับซึ่งสังเกตได้ง่ายเลยนะครับ จากภาพตัวอย่างที่ผมขึ้นให้ดูก็คือกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากนะครับ พอมีขนาดที่เล็กมากมันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่รับภาระที่สูงมากจาก body weight นะครับในท่านี้ push up นะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือทำให้แนวศอกเรากับแนวหัวไหล่เนี่ยตั้งฉาก 90 เนี่ยเป็นโอกาสเสี่ยงมากที่จะบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่ แต่สำหรับคนที่มีความแข็งแรงพื้นฐานอยู่แล้ว ผมขอแนะนำว่า สามารถเล่นท่านี้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้อง มีความสามารถหรือว่ามีประสบการณ์ในการฝึกมาระดับหนึ่งแล้วถึงจะสามารถฝึกได้นะครับ โอเคครับ มุมต่อไปเลยนะครับ จะเป็นในมุม 45 องศา ซึ่งมุม 45 องศาเนี่ยเป็นมุมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นท่า push up ท่า bench press นะครับ เพราะเป็นมุมที่สามารถฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ เนื่องจากว่ามุม 45 องศาเนี่ยเป็นมุมที่กล้ามเนื้ออกทำงานได้อย่างเต็มที่ และทำให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าเนี่ยทำงานน้อยมากนะครับ รวมถึงกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังด้วยก็จะทำงานน้อยมากเช่นกันนะครับ ซึ่งมุม 45 องศานะครับ หลักๆเลยดูจากภาพง่ายๆเลยครับ ก็คือมุมศอกของเรา จะต้องตกลงมาต่ำกว่าช่วงไหล่อยู่ที่มุม 45 องศานะครับ ก็จะเป็นมุมที่ ทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกทำงานได้ดีที่สุดนะครับ ดังภาพตัวอย่างเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากมุมศอกจะอยู่ในมุม 45 องศาแล้วเนี่ย มุมปลายแขนของเราก็จะต้องตั้งในมุม 90 องศาเช่นกันนะครับ ดูจากรูปตัวอย่างนะครับ ถ้ามุมแขนของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในมุม 90 องศาเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณ forearm หรือว่าช่วงของปลายแขนเนี่ยทำงานมากขึ้นทำให้เราเมื่อยล้าบริเวณปลายแขนก่อนที่จะเมื่อยบริเวณหน้าอก รวมถึงจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนด้านหลังหรือว่า tricep เนี่ยเข้ามาทำงานเยอะขึ้นด้วย เพราะงั้นไม่ควรที่จะทำให้ปลายแขนอยู่ในมุมอื่นนอกจากมุม 90 องศา อีกอย่างนะครับในมุมปลายแขน 90 องศาก็จะช่วย ลดภาระ ของ แรงที่ไปตกลงที่บริเวณข้อมือนะครับทำให้ข้อมือเราเนี่ยไม่เกิดการบาดเจ็บในการฝึกในมุม 45 องศาด้วยครับ อีกอย่างก็จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าอกของคุณ ทำงานได้อย่างเต็มที่ โอเคครับ ต่อไปอยู่ที่มุมสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ก็จะเป็นมุมประมาณ 25 องศา หรือว่าประมาณ 20 องศา ก็คือมุมที่ต้นแขนนะครับแนบกับลำตัวเลยนะครับ มุมนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการฝึกในส่วนของกล้ามเนื้อ tricep หรือว่า กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนั่นเองนะกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังเนี่ยก็จะ ทำงานได้เยอะหนักจากมุมนี้นะครับ เนื่องจากว่าการยืดตัวของกล้ามเนื้อหน้าอกก็จะไม่เท่ากับการกางศอก45องศาทำให้กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง เข้ามาทำงานมากที่สุดเลยในบรรดาทุกมุมนะครับ เพราะงั้นใครต้องการที่จะต้นแขนด้านหลังกระชับหรือว่าแข็งแรงขึ้นนะครับ เน้นไปทางส่วนของกล้ามเนื้อ tricep เนี่ย ก็จะเหมาะสำหรับการดึงแขนเข้ามาแนบลำตัวนะครับ ดังตัวอย่างเลยนะครับ ต่อไปผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าแต่ละมุมเนี่ยมีการทำงานของกล้ามเนื้อมัดไหน มากน้อยยังไงนะครับ ตั้งแต่มุม 90 มุม 45 และก็มุม 25 องศานะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการสอนวิธีการ push up แต่ละมุมว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ แต่ละมุมจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ล้วนแล้วขึ้นอยู่กับว่าเรา push up เพื่อกล้ามเนื้อมัดไหนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้อธิบายทั้งหมดแล้วตั้งแต่ มุม 90 มุม 45 และก็มุม 25 องศานะครับ แล้วแต่ทุกคนจะไป adapt ใช้เลยว่าวันนี้เราต้องการที่จะฝึกกล้ามเนื้อมัดไหนนั่นเอง แต่หลักๆ แล้วมุมที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือมุม 45 องศานะครับ ซึ่งเป็นมุมที่กล้ามเนื้อหน้าอกทำงานมากที่สุด จะเป็นแบบเป็นมุมที่คนนิยมใช้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นท่า push up หรือ bench press นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อคนที่ ได้เข้ามารับชมนะครับ ผมขอกดไลค์เยอะๆเลยนะครับ เพราะการที่คุณกดไลค์ให้ผมเยอะๆเนี่ย คลิปผมมันจะไปขึ้นอยู่กับหน้าแรกของ YouTube หรือว่าทาง Facebook นั่นเองนะครับ เมื่อมีไลค์เยอะคลิปผมจะมีคนดูมากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนตรงนี้นิดนึงนะครับ หรือคลิปผมนะครับ ถ้ามีประโยชน์ต่อการฝึกของแต่ละคนนะครับ ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังที่จะออกกำลังกายนะ อยากได้เทคนิคดีๆนะครับ ในการออกกำลังกายในท่า push up ในวันนี้นะครับ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์เยอะๆหน่อยนะครับ และสุดท้ายเลยถ้าทำได้ขอ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ในส่วนของ Channel Q Workout นะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับ เป็นการสนับสนุนในช่องผมง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้สักบาทเลยนะครับ <laughs> ผมก็จะดีใจมากถ้าทุกคนทำให้ผมทั้ง 3 อย่าง ไลค์ แชร์ Subscribe นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็มีแค่นี้ครับ แต่ลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมมีแพ็กเกจนะครับ Personal Trainer ออนไลน์นะครับ เป็นแพ็กเกจออนไลน์นะครับ ที่ ผมถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ามีการ ออกแบบเรื่องของโปรแกรมที่จำเพาะเจาะจงนะครับ ออกแบบโภชนาการให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการ feedback ของสมาชิกเสมอ และที่สำคัญที่ไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือ คลิปวิดีโอที่ใช้ในการสอนจะเป็นคลิปที่มาจากตัวผมเพียงผู้เดียวเลยนะครับ ไม่มีการ Copy จากของคนอื่นมาแล้วส่งให้นะครับ เพราะงั้นโปรแกรมค่อนข้างจะมีความละเอียดมากๆเลยนะครับก็ตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่จาก 2,500 บาท เหลือแค่ 1,500 บาท จำนวนจำกัดนะครับ ผมไม่ได้ให้อย่างนี้ทุกคนนะ และทุกคนที่เข้ามาเรียนผมก็รับแค่จำนวนจำกัดเท่านั้น เพราะว่าโปรแกรมของผมค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะดูแลได้หลาย ๆ คนในเวลาเดียวกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Channel Q Workout นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Push Up นะครับ ในคลิปต่อไปเนี่ยจะมีคลิปอะไรดีๆนะครับ ก็ฝากกด subscribe และกดสั่นกระดิ่งรอไว้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้จริงๆแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ